อ่า สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย โดนแล้วเนาะบ่ค่อยได้มีเวลาเนาะมา
มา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 
เสี่ยงดวงวัดดวงอิหยังก็เพื่อความบันเทิงเขาเจ้าว่า
เจดอนดี้มาแล้ว
ต่างคน ต่างคนต่างมีภาระ
มันนี้มีเงินได้ได้มามัน
เอาบ่
เออ
แต่ละคนเนี่ยก็หายเงียบไปเบิด
เงินกำ เงินกำลังออก
คนสวยเพิ่นก็มีธุรกิจแล้วเด้คุมื้อเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวพ่อใหญ่สายัณกับพู้นล่ะ ต่างประเทศพู้นบ่ทันได้มาอยู่ หาคนมา
โอ้โห
เสี่ยงดวงยากเนาะ
นี่ดิ
มีแต่เจ้นี่แหล้วเจ้เพิ่นปักหลัก
นี่เดี๋ยวท้าอยู่นี่ นั่งรออยู่นี่ใครจะเอาเงินมาให้
แม่นบ่ล่ะ
ใครจะเอาเงินมาให้เอามาเลย
เอาเอาแล้วบ่นี่
เอาเลยเนาะใครเอาเดี๋ยวเลย
โอ้ เอา ห้าสองห้าสาม
หมุนมาผิดหมุนมาผิด
โอ้ หมุนไปไส
หมุนมาหาปลาผม
หมุนไปไส
เออนั่นแหละ
มีอันนั้นบ่ล่ะมีแนวทับบ่ สามสอง มีแนวหนีบบ่เจ๊ แนวหนีบหายไปไสเบิดมีอยู่บ่
นี่อยู่ในหมุนนี่แหละ
ห้าสามสอง
เอา
โอ้ไฟก็ตกเจ้าบ่ได้จ่ายค่าไฟเขาเจ้าติ
ได้
เอาฝา
ใส่ละ
ไฟคือตกแมบๆกัก
ใส่ไฟได้เอ็มแห้ง
กักหาสาม
เอแห้งได้
ลองมึงก่อน
อันนี้เต็งห้าพัน
เต็งห้าพัน
เต็งห้าติ
อันนี้ทดอย่างละสองสองต่ำสามต่ำเอียว
เต็งห้าพี่เต็งห้าเต็งห้า
เต็งห้าพันมันเราเต็งหา เต็งตามหาพัน
เต็งต่ำห้าพัน
อ๋อ
เบาซอยเลย
ทดตัวตัวละสอง
เอาเอาเปิดเปิดเปิดก่อน
อ่ะเปิดดูดิ
เปิดเบิ่งดูป๋า เป็นจั่งใด มีบ่ อิหยังป๋า
สองสี่หก
โอ
แน่เรียบร้อย
้เกลี้ยงตาบเลยข่อยกักก็บ่เหลือ
ขออนุญาตกิน ขออนุญาตกิน
เรียบร้อย เปี้ยตัวกักต้องกักเอง
เห็นเห็นเห็นสองแล้ว
นี่แหละคัดเจดอนดีมานี่มันเรียบร้อยเลย
อ้าติโต
ไม่ถึงหกเฉย
กิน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 
อ่างาบไปเบิดเลย
เฮงเฮงเฮง
เรียบร้อยติ คานละพันข่อยเกลี้ยงตับเลย
เฮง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 
แน่นอนแท้เปิดแรก
ถึงหก ถึงหกได้ยังไงวะ
อ๋อ
ว่าน่าถึงหกหรอก
อ้อยให้แหน่ติ
เดี๋ยวนี้ว่าได้ไปฝึกเฮิงแล้ว
ไผสิมาอันนี้นำเจ้า
เขมรเป็น
คันบ่อ้อยให้
สเมนสเมนเขมรพิษกันมาอันบ่ได้ไปปะบ่ได้ไปฟังเขมร
บ่บ่ค่อยได้บันเทิงติ
เขมรพิษกันเนี่ย
เต็งสองซื่อๆก็น่าวะเฮ้ย เอาเต็งสองซื่อๆนี่เจ้เพิ่นเอาสองมาอีกแล้ว อืมคานละหกพันได้บ่เนี่ย ห้าสองหกสอง
เต็งสี่
สี่สองเอา
นี่สี่ต่ำ
วิ่งสองอย่างเดียวเลย
เต็งสี่สี่ต่ำ
โอ้จักบาทฟ้านี่
ห้าพันไอ้นี่ต๊ด
เจโอ
สี่ต่ำอี้ก
ปิวไปเบิดแล้วเจ
โอ้ยมุนมาหาปลาได้ได
พัดลมจังใดแล้วเนี่ย คือพัดก็รอกระเดียเสีย
หมุนมาเออ
ไปคือเก่าขนาดน่ะ
เต็งห้าอัน
อยู่เวอร์เวอร์อยู่
มันก็บ่คือเลยเฮ้ย
นี้ต๊ด
อันนี้
ต๊ดสี่ต่ำสองพัน
อันนี้เต็งสี่เนาะ โอ้ปลากักสี่ต่ำ
สี่ต่ำสองพันต๊ด
อืมข่อยก็มักสี่ข่อยลงสี่สองอยู่นี่บ่เอาเปิดซะก่อน
อ่ะป้าเปิด
บ่ทันได้อยากได้ของผู้ใด ว่าบ่ทันได้หมาน
สี่นะ
ห้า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 ไม่ใช่
ห้าหกห้าเอ้
แม่นดีดี
อ๋อเกี่ยงอีกเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
โอ้ติ่งสองก็บ่มี
ของแซ่บ
เออ
ของแซ่บของแซ่บ
โอ้หมดไปสามสี่หมื่นละ
อืมบอกหมู
เขย่าดีแท้เจ๊
เบิดกระดูกตาสองพันเบิดสี่หมื่นมาสั่น
ปาทิโท
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาแต่ลูกครู ไผสิลงถือก ตายตายตายเป็นช่วงนี้ข่อยกับเมื่อไวๆตอนนี้
ตั้งใหม่เลยตั้ง
ใจเย็น
เฮ็ดจั่งใดปะเฮา
โดนสองเปิดสองเปิดแล้ว
เพิ่งสองเปิดเองสิเมื่อน่ะบ่มีเงินติ
เมื่อแล้วเนาะ
เงินหน่อยติ
เขย่าออกดีปานนี้
มื้อนี้เงินได้มื้อนี้เด่นเอาโลด
เอาแท้ได้บ่เนี่ย
มื้อนี้เงินข่อยได้
หลายแม่นบ่เอาแท้ได้บ่
เออ วันนี้เงินเยอะ
เอาเต็งเต็งห้าหมื่นหนึ่ง เต็งห้าหมื่นหนึ่ง หาตัวหาสี่เอาขึ้นบังเดียวก็นะ สี่ สี่สองหาสี่สองตัวนี้สี่มีแนว
เต็งสี่
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่มีตัวหนึ่ง กันไว้
นี่เต็งต่ำ
สี่
เอาเขากักสี่ต่ำเลยเอาเต็งสี่กับเต็งต่ำอ่ะเอาละหมื่น ลดสี่ต่ำเนี่ยอ่ะสามพันนะ
อ่ะเปิด ป้าเปิดบ่มันไหม
มีแต่หกกับบ่อยาก
คันเปิดตานี้บ่มันนี่บ่ให้เปิดเด้อบัดเด้อเดี๋ยวสิเปิดเอง
เอี่ยว หกสี่โอ
ว้ายสิบเอ็ดโอ้
้ย
สิบเอ็ด
ย
ถือหกสี่ใบสองใบโอ้ถือตัวกัน
หกสี่อ่ะ
อันนี้เจ้าติ่งตำเนาะได้เด้อ ได้คืน
สี่สอง
ถูกจะติ้งสี่หมื่นหนึ่งอ่ะ เอ้ยไม่มีเอี่ยว
หนึ่งหมื่น
สี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
โอ้ย ได้กำไรน้อยหนึ่ง
เจเพิ่นได้กำไรหน่อยนึงได้เจเพิ่นเพิ่นมัน
นี่ได้ห้าพันบาท
เออว่ะโอ้เพิ่นมันเนาะเจ
ห้าพันบาทนะครับ โอ้
ยังมีหกอยู่ หกสี่เอี่ยวอันนี้โอ้โห
นึกว่าหกหกเยอะสนอก จะได้ยังมาเป็นหกสี่
ออกสี่ต่ำ
เกือบเนาะ
ครับ
บ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเพิ่นเอาแต่หกมา
มันมีได้บัดนี้
หกเอี้ยวสองใบ กันไว้ หกเอี้ยวหก หกเอี้ยวหกสูง
สามต่ำเอียว
หกสี่
สี่ห้า อ่า เอา
อ้าว ยากไหมเนี่ย
คนละหน้า เต็งห้าพันลดตัวละห้า ต่ำสามกับเอี่ยว
แล้วเรา
อ่ะ
ยากไหม
ฟัง
อืม
อยู่หกสูงเต็งหก
โอเค
อ่ะเปิดเลย
หกสูงเต็งหกเลย
เปิดดู เพราะว่ามันมีแต่สาม
เปิดเองได้ป่ะ เปิดเองได้ป่ะ
หกแล้ว
หกมาตัวแรกแล้วเจ้า
มีแล้ว
มาบาทนี่
โอ้
มาเป็นตัวเก่าแท้เจ้า
หกหกสี่
โอ้
เจ้าเซ็ตคอยลบบาท
เต็งหก
อืม
จ้ะ
มาเต็มเต็มแล้วบัดกินหกเอี้ยวไปซะสองสองพันน่ะ
หกสี่ เบิด จะอ้อยบ่วงหนึ่งนี่
เต็งเต็ง
บ่ได้อ้อยละ
เป็นหกสูงเบิดเนาะ
เต็ง เต็งเท่าไหร่วะเนี่ย
อืม
ห้าพัน
ห้าพัน
หมื่นหนึ่งเป็นหมื่นหา
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
อืม
สามหมื่นหา
เออจังสีได้ไหม
สี่หมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าโอ้
อ่ะ
จุกจุกหนึ่งสอง
หาหมื่นหาเป็นบ่
สามบ่ สามหมื่นเนาะตัวนั้นเนาะ
อันนี้เท่าไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ไว้เอาไว้ต่างหากเดี๋ยวค่อยสินับ
เดี๋ยว อืม
ฟังหนึ่งสอง
ไม่
ตัวนี้มันหาไว้เด้
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ลดห้าพันไม่ใช่
อืมต้นห้าพันตัวนี้สามหมื่นแม่นแต่เสียหกหมื่น หกหมื่นก็เป็นแปดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ นี่หกหมื่นนะเนี่ย
เออเดี๋ยวเจ็ดหมื่น
อันนี้เจ็ดหมื่นเนี่ยค่อยได้เจ็ดหมื่นเนี่ย
อืมเจ็ดหมื่น แล้วเก้าหมื่น
เจ็ดละแปดเก้าเก้าหมื่นห้า
อืมเก้าหมื่นห้า
ได้เก้าหมื่นห้าเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ บางเดียวสงสัยช่วงเสียได้ทุนขึ้นแล้วบัดเนี่ย
หกสองดอกนะ ยิงหกสองดอกด้วยเท่ากับต้นหกสูงเลย
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ก็ก็นับนับแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นสามหมื่น
สามหมื่นแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
สี่หมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห้า
ห้าหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกเอาขึ้นไปเทิงให้ป้านี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่น เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โดนเต็มเต็มเก้าหมื่น
เก้าหมื่น อีกอีกห้าพัน
เก้าหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้
โอเคจังสีได้ไหมเอา
เก้าหมื่นห้า
เออ มันมันสีได้ไหมจังสีอยากมา อันนี้นำ
เอาไปก่อนเดี๋ยวก็สิจมข่อยหนวกหูข่อย
อืม แมนอยู่ดอกเจ้าหนูหูเจ้าคือว่าน่ะเนาะเจเนาะ
อืม บ่ได้แล้วก็จม
อืม
อ้าว อ้าวบัดทีนี้
อืมบาท กักก่อนตาเนี่ย
นี่กักห้าสี่เต็งห้ากับเต็งสี่เนี่ย ลดห้าสี่สองพัน ห้าสี่สองพัน
จะซีมันอยู่ดูเนาะ
ไม่สี่ก็ห้าแล้ววะ
หกสามนะ
อันนี้หกสาม เนี่ย หกสามนะ
อ่ะเปิด
เปิดได้เปิดเชียร์
อ้าวรุ่นเดียว รุ่นสี่ก่อน
บ้านทุกคอ
สอง ห้าสาม
เอ้ย
ปลากักหาซีสันบ่
เออ
ถึงห้าสามอ่ะกักหาซีขึ้นไปปะอันนี้กักขึ้นก่อน
มันขึ้น
บ่ได้ขึ้นแล้วถึกเต็มเต็มเต็มต่อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ หนึ่งหมื่น หนึ่งสองสามหมื่น
อืม
โอ้ ดีดีแหละ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ หมื่น อีกสองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อีกหมื่นหนึ่ง
อืม
เก้าสิบ ไป
ครบ
หกสาม
โอเค เออออกสินะแม่ออกเลี่ยงๆไหม
โอเค
คันสิมาออกโคออกหยัง บ่ถือ ลงอย่างไรก็ลงบ่ถือข่อยแฮงลงบ่แม่นอยู่
สอน
ซ่อนหยัง
หนูเอากินคอยติมาลงบ่แม่น
อ่าผมมีสี่
อ้อยให้แน่ไหม
อ่าผมไม่มีสี่
อืม ตาเนี่ย มุนคักมุนแน่
เดี๋ยว ลดหกสูง เย่ หกสูงเต็งหกเลย
อืม
หกสูงเต็งหก
ตัวเก่า หกสูงดิ
หกสูงเต็งหก
เอาสนะ เพื่อดูคานมีหก เปิด เอาไหมป่ะ
คำว่าสองกับหาเนี่ยแหละ
ลิ้นไป
มันมันสี
ว่าท่านได้ลิ้น
มันสิ ขี่กันมา
ห้าเอี่ยวหกอ้าว
เอาละ
หกแล้วไป
ถือก
หกห้าอย่างเลย
อืม
นึกได้
เออจังสีได้ไหม
อืมถูกมั่ง
จังสีไข่ในจังหน่อยให้ถือกน้ำเนี่ย หมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก แปดเก้าสิบ
เออจังสีเนาะเนาะเจเนาะ
บ่บ่บ่เสียเงินคน
เออเขย่าดีเนาะ เฮ็ดจังเพิ่นเขย่าบ่ได้อยู่ตัวเก่าเด้เพิ่นเขย่าไปเรื่อยๆเด้เพิ่นเขย่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้เต็งหกหมื่น
เก้าสิบ หกสูง
สูงจากเท่าไหร่
ศูนย์หมื่นหนึ่ง
โอ้
อ่าได้ทองอ่ะถูกแล้ว
ปลามันแล้วปลาปะเนี่ย เฮงเฮงปลา
สิบ
จึงจะได้มาดูดู
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยังไปเสียติดเสียต่อ
อ๋อเจ้ากับอ้อยให้ลูกค้านี่แม่บ่อ้อย
หาใบ
ผู้ใดสิมา
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
บันเทิงนำเจ้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออโอเค
ออกห้าหก
เออจังซี่
ห้าหกเอี่ยวเปิดดินเอี่ยวแล้ว
อืม อืม
ยักห้าสามไปใส่หกสี่ก็ไม่ถูกอีก
เฮ็ดแบบว่า
โอ้ ไผสิไปลงน้ำเจ้าไปเจ้าก็สิเขย่าแบบนั้น
แต่มือโดนตาเดียว
โดนตาเดียวไปตัวทิศทั่วแดนแล้วบัดนี้เอา
เอาไม้อ่ะ
อ้าว อ้าวอาติ
เออ
ไปเฮ็ดให้มันแตกกัน มันขี่กันหลายได้เขาก็ได้เฮ็ด
หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดเก้าสิบ
กินหมากอันนี้กินแล้วก็เจ็บคอได้นี่ แต่ว่าเขาก็อยาก
ห้าสามสอง เดี๋ยว สามต่ำดีกว่าสามสองลงสองพันบ่
สี่ต่ำ
สี่บ่น่าเหลือนะ
สองสามสี่ห้าหก
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพัดลม
ปิวไปเบิดละ
อันนี้อะไรเนี่ย
สามสองครับ
สามสองสองพันเลย
แม่น
เอาของขี่ไป
สามสองสองพัน
บ่มีพัดลมก็บ่ได้มันร้อน
สี่ต่ำ
เปิดแอร์ก็บ่ได้
หนึ่งสองสามสี่
มันหนาว
หนึ่งต้นต่ำเหี่ยว สี่ต่ำต่ำเหี่ยวนี่ละแดง
อ่ะ
เอาเปิดแล้วครับ
นิ่งเนาะ
เอาลุ้นเลย เอาสี่ก่อนเม็ดแรก โอ
หกสี่สาม้ โอ้โหเกี่ยงในเฮาบัดนี้
ย
นี่ยังหกกับสี่
สี่สามบ่ได้ลงไปลงสามสองพุ่น
อืม
โอ้
นี่สี่ทำไม
เจ๋งาบเลย
มากินได้ติ
สี่หกเฉยสี่หกเฉย
อืมว่ะ
สี่ไม่มีต่ำ
เดี๋ยวจ่าย จ่ายไปเป็นสองแสน
อืม
ลงหาสามสองคนละโยชน์เลยตอนนี้
อืม ผิดครับ
เจ๊บอกว่าสี่บ่นี้แม่นบ่เจ๊
อืม
สี่อยู่แท้ๆ
ค่อยๆแล้วสิ
ไม่มีต่ำ เอาไหม
ถึงหก
ไปหน้าหรือไปหลังวะ
เสียงหกครับคู่
อืม
มีหกก็จะบุกินเขาเลย
ไม่มีหรอก
สร้างมัน มีหยังมีหยังก็อยู่ในถ้วยนี่ล่ะ
สาม
สามบ่
สามสาม
อื
หนึ่งสองสามสี่
ม แต่ว่าเสียงแบบนี้เสียงคล้ายๆสามคือว่า
สามกับเอียวเนี่ยสามเอียวสามกับเอียว
เจ๊ แน่ปิว
หนีไปเดี๋ยว
อืม อืม
หนีไป นี่เขาจะยักแล้วเนี่ย
หกสูงอย่างเดียวเลย
หกสูงอย่างเดียว
หกสูง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว หกสามกันไปก่อนหกสามนะเจ
สามอยู่นี่
อืม
อืม
หกสูงตัวเดียว
อันนี้ยักไปหกสูงหมดใช่ไหมเนี่ย
แมนครับ เปิดขึ้นเปิดขึ้นเห็นหกก้อนหมูเลยเสียงหกอะ
สองสามสี่มันเกิน
หก สี่หกโอ้โห
มาเรียบร้อย
เชื่อเลย
โดนคอยโดดมาเลย
เดี๋ยวไอ้อันนี้เขายักไปใส่หกสูง
อยู่หกสูงเบิด
อืม
แหมตัวนั้น
ไอ้นี่กินตัวนี้แต่
ตัวนั้นกินตัวนั้นสองพันพอ
กินแค่นี้สองพัน
เออ
โอ้ย
เออ
กินสองพันพอพอได้หอมปากหอมคอ
นอกนั้นจ่ายหมดเลย
หกมาสองตัวอีกเลย
อืม
จ่ายจ่ายเป็นแผลไปก่อนเลย
เอาละบาดเนี่ย
เอาเต็งก่อน
อันนี้หกสูง
บ่เป็นหยังมันมัน
อ๋อมันเหมือนกับตดตดหมดเลยมันสองดอก
สอง อ่ะสองดอก
ตาย
เอาละบ่ต่ำกว่าเก้าหมื่นอีกละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้เพิ่นเขย่าดีเนาะออกแต่ลูกคู่เนาะเจ๊เนาะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบหนึ่งสอง
สองหมื่นแล้ว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สาม สี่
สี่หมื่น
แปดหมื่นแล้วเนี่ย
แปดหมื่นเป็นแสนหนึ่งกับสองกับห้าพัน
แปดหมื่นเก้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งแสนกับอีกห้าพัน
โอ้
แสนห้า
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ได้เวลา เดินทางเดี๋ยวบัดเนี่ยฮัลโหลมาไหนเนาะ
เอาไปหาพันจะเบา
อ๋อเบิกเงินบ่ อ๋อเบิกเงิน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
<laughs> ลูกน้องเบิกเงิน เรียบธุระด่วน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โดนแล้วอ่ะเนี่ย
ย่าน
สิบ
ออกตัวหก
หนึ่งสอง
ได้ทุนคืนแล้วเจ๊บ่ได้ว่าได้เลยสองหมื่นนั่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น สี่หมื่นเจ๊เพิ่นบ่เสียหรอก
เสียจังไหนนับไปใบใบ
เย้ย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
กินอยู่งามๆอยู่
สิบห้า
ห้าหมื่น
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หกหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แปดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
เก้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งแสน อีกห้าพันเจ๊
ห้าพันจะจ่ายไปต้นหนาก่อนก่อนไหนอืม
เอาบ่ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเอา
เอาไปทำไมหาพันถูกจ้ะ
ขึ้นให้
อืมอย่าบอกให้อารมณ์เสียถามหาถามดัง
ค่า ค่าฟืนค่าไฟนะ
ยามจ่ายก็เบิ่งแน่
บ่แม่นหยังดอกเออกระจายก็เอาขึ้นให้อีกตื้มให้อีกต่างหากไง